วันนี้จะทำลายสถิติ 45 ถ้วย <coughs> ผมก็เริ่มอิ่มแล้วด้วย เราจะพอกันที่ถ้วยนี้นะครับ สวัสดีครับผมตั้งนะครับจากศึกเจ้านักกินนะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกเข้ากรุงนะครับพอดีนะครับที่ร้านนะครับเขามี challenge นะฮะเป็นการกินก๋วยเตี๋ยวถ้วยเล็กนะครับใครทำสถิติได้เยอะที่สุดนะครับกินฟรีไปเลยนะฮะแล้วแชมป์เก่าครับตอนนี้เขาทำไปอยู่ 45 ถ้วยนะครับก็ไม่น้อยนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองทำลายสถิติได้หรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในร้านครับผมงั้นเดี๋ยวผมเอาเป็นน้ำอย่างละ 5 แล้วกันเส้นเล็กหมดเลย ครับผมชอบกินเส้นเล็กครับแล้วก็เป็น ต้มยำแห้งอีก 5 แล้วก็เย็นตาโฟแห้งอีก 5 โอเคครับผมก็สั่งไปตอนแรกแล้วครับ30 ถ้วยก่อนเนาะว่าไม่รู้จะหมดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะครับให้เขาทำกันก่อนตอนนี้ครับ30 ถ้วยแรกที่ผมสั่งก็มาวางตรงหน้าของผมแล้วนะครับผมแล้วก็สถิติเก่าของเราครับตอนนี้อยู่ที่ 45 ถ้วยนะครับก็คือหมอเก่งศึกเจ้านักกินของเรานี่เองนะครับแกเข้ามารอบคัดเลือกของศึกเจ้านักกินของเราเหมือนกันซีซั่น2นี่นะครับเริ่มเลยแล้วกันนะครับผม วันนี้จะทำลายสถิติ 45 ถ้วยของหมอเก่งนะครับขอโทษหมอเก่งล่วงหน้าเลยนะวันนี้โดนผมแน่โอเคถ้าพร้อมแล้ว กินให้อร่อยนะครับ
Ready, fight!
โอเคครับผม เริ่มกันเลยนี่เป็น ต้มจืดนะครับ ดีครับดีต้มจืดนี่น้ำซุปโคตรดี นี่เป็นต้มยำนะฮะ น้ำเริ่มหายไปแล้วครับ <laughs> ต้มยำผมบอกเลยไม่ต้องปรุงครับเข้มมากอร่อยเลย เดี๋ยวเรามาลองตัวเย็นตาโฟบ้าง นี่เป็นตัวเย็นตาโฟนะ ชมพูมาเลยฮะ เย็นตาโฟก็เปรี้ยวได้เรื่องเย็นตาโฟนะครับเครื่องเขาอร่อยนะเครื่อง เขาเรียกว่าน้ำซุปเครื่องปรุงเขาอร่อย อันนี้น่าเป็นเย็นตาโฟต้มยำคือนี่เขามี4เมนูนะครับมีต้มจืดนะครับต้มยำเย็นตาโฟแล้วก็เย็นตาโฟต้มยำนะก็เป็นเย็นตาโฟแล้วใส่เครื่องต้มยำมาด้วย ก็อร่อยดีสำหรับคนที่ชอบ เปรี้ยวๆของเย็นตาโฟแล้วก็ ต้มยำเผ็ดๆไปด้วยฮะ ใช้ได้เลยเนี่ย โอ้โหแดงๆครับต้มยำ ขออนุญาตล้างน้ำนะไม่ไหว <laughs> เผ็ดจริง พี่ไม่เผื่อผมอิ่มก่อนเหรอ เอา ตอนนี้เหลือ10ถ้วยครับนะ2 4 6 8 10นี่เหลือ10ถ้วยครับสั่งเพิ่มเลยเอาแห้งจืดเป็นจืดๆพี่20เลย 30นะครับ30ครึ่งทางครับแต่ไม่ใช่ครึ่งท้องนะอยู่นี่นะมัน นะเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนบ้างเป็นนี่เป็นเส้นหมี่นะฮะเส้นหมี่ของทางร้านนะ เส้นบะหมี่เหลือง เขาเรียกบะหมี่ที่เรียกบะหมี่นะไม่ใช่หมี่ขาวนะครับ เส้นจะเป็นแบบ เหมือนเส้นข้าวซอยบ้านผมอะเป็นเส้นหมี่แบบแบนๆนะครับเหมือนเส้นข้าวซอยทางภาคเหนือทางบ้านผมเลย เฮ้ยน้ำซุปเขาก็อร่อยไง ผมหมดถ้วยนี้นะผมก็จะกินเท่าหมอแล้วนะ45ถ้วยหลังจากนั้นผมก็จะเริ่มทำลายสถิติของหมอนะแล้วผมจะทำสถิติใหม่ให้กับร้านหมดถ้วยนี้ผมอาจจะอ้วกก็ได้นะใครจะไม่รู้ นี่ครับ45ครับทำลายสถิติของร้านนะครับวันนี้ ไปกลับบ้านพอ นี่จานสุดท้ายนะครับของ50ชามนะเดี๋ยวผมจะสั่งอีกสัก5ชามหมดแล้วกันครับตอนนี้ limit ก็ใกล้ละ เทคนิคผมนะครับเทคนิคผมจะสั่งแห้งเนาะเพราะน้ำชดเส้นมันจะไม่อืดนะผมจะเอาน้ำซุปมาถ้วยหนึ่งเส้นมันจะเป็นก้อนนะครับเส้นมันจะเป็นก้อนผมจะจุ่มน้ำนะให้มันเริ่มชุ่มฉ่ำหน่อยๆครับให้มันกินง่ายเพราะว่า <laughs> ร้อนครับร้อนร้อนจริง เอาแบบนี้ครับเด็ดแห้ง อีก5ให้มันครบ60ไป แต่นี่ผมว่าผมก็จะเต็ม limit ผมแล้วนะ ใกล้แล้วเหมือนกันแต่เรากินเอาเลขสวยๆครับเริ่มตึงแล้วนะตึงมากจริงมันไม่รู้ว่า60แม่งจะหมดหรือเปล่านะ <coughs> ครับตอนนี้ผมก็จะกินถ้วยสุดท้ายนะครับถ้วยที่60เวลามันก็เหลือน้อยแล้วเนาะแล้วก็ผมก็เริ่มอิ่มแล้วด้วย เราจะพอกันที่ถ้วยนี้นะครับ โอเค
และนี่ครับความสำเร็จนะครับ สุดยอดจริงๆครับคุณตั้งเรียกได้ว่าขาดลอยเลยจริงๆจากสถิติเก่านี่ 45 ชาม คุณตั้งนี่ 60 ชาม จริงๆสถิติเก่าเนี่ยครับเรียกได้ว่า 2 ปีแล้วกว่าจะมีคนมาทำลายได้คุณตั้งนี่ปรบมือให้จริงๆครับสุดยอดก็เพื่อเป็นเกียรติประวัติของทางร้านนะครับจะให้คุณตั้งนี่ลบชื่อคนเก่า แล้วก็เขียนชื่อของตัวเองไว้จารึกให้รุ่นต่อๆไปมาทำลายคุณตั้งให้ได้ <laughs> ครับแล้วสำหรับใครที่อยากจะมาทำลายสถิติแบบนี้นะครับก็ขอฝากร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกเข้ากรุงไว้ด้วยนะครับ อยู่ที่สยามสแควร์ตรงถนนอังรีดูนังนะครับเปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 4 ทุ่มครึ่งเลยครับผมเรียนเชิญ
ขอโทษหมอเก่งนะครับขอโทษหมอเก่งนะครับ